ช้างศึกไม่ชัวร์เรียกชนาธิปร่วมทัพแมตช์อุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคม ทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาโนโพกิ้ง กุนซือใหญ่ชาวบราซิเลียนมีโปรแกรมลงสนามอุ่นเครื่องในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคม 2 นัดในวันที่ 24 มีนาคมพบกับทีมชาติเนปาล ที่ชลบุรีสเตเดียมเวลา 19 นาฬิกา และ 27 มีนาพบกับทีมชาติซูรินามที่ BG สเตเดียมเวลา 19 นาฬิกา ขณะที่ในส่วนของตัวผู้เล่นยังไม่มีการประกาศรายชื่อออกมาอย่างเป็นทางการ ว่ามาโน่จะเลือกนักเตะรายใดร่วมแข่งขันรายการนี้บ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เล่นที่เคยติดทีมชาติชุดใหญ่ในศึก AFF Suzuki Cup 2020 มาแล้ว ทั้งชนาธิปสงกสินที่เล่นให้กับคาวาซากิฟอนตาเล่ญี่ปุ่น ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรที่อยู่กับเลสเตอร์ซิตี้อังกฤษ รวมไปถึงโจนาธานเข็มดีที่อยู่กับ OB โอเดนเซ่ในเดนมาร์ก เรื่องนี้นายพาทิตย์สุภพงศ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเผยว่าขั้นตอนการคัดเลือกผู้เล่นตอนนี้ อยู่ระหว่างการหาของมาโนโพกิ้งกับมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยว่าจะเลือกนักเตะคนใดมาร่วมทัพในครั้งนี้บ้าง ตอนนี้เท่าที่มีการทำหนังสือขอตัวนักเตะไปยังสโมสรมีเพียงนักเตะรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีของโค้ชโย่ง เนื่องจากทีมชุดนี้จะต้องไปเล่นฟุตบอลดูไบคัพที่ UAE เนื่องจากจะต้องมีขั้นตอนในการทำวีซ่าเข้าประเทศ รวมถึงขั้นตอนทางด้านสาธารณสุขจึงจำเป็นจะต้องได้ชื่อนักเตะที่ต้องการใช้งานให้ได้เร็วที่สุด ส่วนทีมชาติชุดใหญ่เราได้เล่นในประเทศจึงไม่มีขั้นตอนยุ่งยากอะไรมากนัก มีเพียงการแจ้งกับต้นสังกัดเท่านั้นว่านักเตะคนใดจะถูกเรียกติดทีมชาติในครั้งนี้บ้าง ส่วนผู้เล่นที่อยู่ในต่างประเทศคงเป็นเรื่องที่โค้ชและผู้จัดการทีมวางแผนว่าใครสามารถเดินทางมาร่วมทีมได้บ้างประเทศต้นทางของนักเตะมีมาตรการเรื่องโควิดอย่างไรเมื่อกลับไปยังสโมสร คิดว่าภายในสัปดาห์หน้านี้น่าจะได้เห็นรายชื่อที่โค้ชชุดใหญ่ต้องการใช้งาน นอกจากนี้พ่อบ้านบอลไทยยังยืนยันอีกครั้งว่าในเดือนพฤษภาคม ทีมชาติไทยจะได้อุ่นเครื่องกับชาติอื่นอีกอย่างน้อย 2 นัดก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ลุยฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือกซึ่งไทยอยู่ในกลุ่ม C ร่วมกับอุซเบกิสถาน มาลดีฟและศรีลังกา ฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเดือนมิถุนายน ตอนนี้ทางสมาคมได้รับหนังสือจากชาติที่จะลงเล่นรอบคัดเลือกก็จะเดินทางมาเก็บตัวที่ไทยก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ โดยจะขออุ่นเครื่องกับทีมชาติไทย ซึ่งเราวางแผนไว้ว่าจะอุ่นเครื่องอีกอย่างน้อย 2 นัดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอยืนยันจากชาติที่ส่งหนังสือเข้ามาว่าสุดท้ายแล้วจะเลือกเก็บตัวที่ไทยหรือไม่ การที่ชาติในเอเชียเลือกมาเก็บตัวที่ไทย เพราะมีประเทศเจ้าภาพรอบคัดเลือกเป็นชาติในโซนอาเซียน ดังนั้นชาติอื่นในกลุ่มจึงมองว่าควรเข้าแคมป์ที่ไทย และใช้โอกาสนี้ในการอุ่นเครื่องเตรียมทีมไปในตัวด้วย สำหรับเอเชียนคัพรอบคัดเลือกแบ่งเป็น 5 กลุ่ม โดยประเทศในอาเซียนที่ได้รับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพครั้งนี้คือมาเลเซีย เป็นเจ้าภาพกลุ่ม E มีทีมอย่างทีมชาติบาห์เรน เติร์กเมนิสถานและบังคลาเทศอยู่ร่วมกลุ่ม ดังนั้นไทยมีโอกาสได้อุ่นเครื่องกับทีมชาติเหล่านี้ ส่วนทีมชาติไทยมีโปรแกรมสำคัญในปี 2023 2 รายการหลักประกอบไปด้วย ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย 2023 รอบคัดเลือกที่อุซเบกิสถาน ระหว่างวันที่ 8-14 มิถุนายน โดยไทยอยู่กลุ่ม C ร่วมกับอุซเบกิสถานเจ้าภาพ มาลดีฟและศรีลังกา ต่อด้วยศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน หรือ AFF Suzuki Cup 2022 ในช่วงเดือนธันวาคม หลังจากทีมชาติเวียดนามพลาดการป้องกันแชมป์ AFF Suzuki Cup ที่ประเทศสิงคโปร์ แชมป์รายการนี้ตกเป็นของทีมชาติไทยที่นำโดยเจชนาธิปสรงกระสินธ์นักเตะจากคาวาซากิฟอนตาเล่แชมป์เจลีก 4 สมัย ล่าสุดมีรายงานว่าเวียดนามกำลังวางแผนสำหรับการทวงแชมป์อาเซียนหรือซูซูกิคัพ 2022 คืน โดยส่วนหนึ่งคือการดึงตัวฟิลิปเหงียนนายทวารวัย 29 ที่โดนเรียกไปติดทีมชาติเช็กในรายการเนชั่นลีกมาแล้ว อย่างไรก็ตามฟิลิปเหงียนที่มีเชื้อสายเวียดนาม ยังไม่ถูกส่งลงสนามในนามทีมชาติแม้แต่เกมเดียว จึงยังมีสิทธิ์ที่จะเลือกมาเล่นให้กับเวียดนามเช่นกัน ทั้งนี้มีการระบุว่าบินดินสโมสรในวีลีกกำลังประสบความสำเร็จในการคว้าตัวนายทวารรายนี้มาร่วมทีม ในเดือนพฤษภาคมนี้ หลังเจ้าตัวกำลังจะหมดสัญญากับสโลวาโกสโมสรในลีกสูงสุดของเช็กกลางปีนี้ 5 สิ่งที่น่าประทับใจของโค้ชโจในห้วงเวลาที่คุมสวาทแคท กลายเป็นอดีตกับนครราชสีมามาด้า FC ไปซะแล้วสำหรับเฮดโค้ชขวัญใจชาวโคราชอย่างธีรศักดิ์โพอ้นที่เข้ามาคุมทีมช่วงจบฤดูกาล 2019 ที่ผ่านมา หลังจากเมื่อวานที่ผ่านมา ทางด้านแฟนเพจอย่างเป็นทางการของนครราชสีมามาด้า FC ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความขอบคุณหลังการแยกทางกับสโมสรอย่างเป็นทางการของโค้ชโจท่ามกลางแฟนคลับของสโมสรที่มาเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจโค้ชโจเป็นจำนวนมาก เกือบ2ซีซั่นที่โค้ชโจได้สร้างความประทับใจอย่างมากมายในถิ่นสวาทแคทชนิดที่กลายเป็นโค้ชที่แฟนบอลโคราชรักที่สุดคนหนึ่งตลอดกาลเท่าที่สโมสรจะมีมาก็ว่าได้ แม้ฟอร์มปัจจุบันของสวาทแคทจะไม่ชนะใครมา6นัดติดต่อกันในศึกไทยลีกก็ตาม จนต้องดิ้นรนหนีตกชั้นในเวลานี้ แต่ทว่าแฟนบอลก็ยังคงหนุนหลังและ support โค้ชโจเสมอ โดยเชื่อว่าหากไม่มีการแยกทางกันเฮดโค้ชวัย 43 ปีรายนี้จะกอบกู้ฟอร์มของทีมและพาสวาทแคทรอดตกชั้นได้ในท้ายที่สุด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่แฟนบอลส่วนใหญ่ต้องการกลับกลายเป็นเรื่องที่ไม่สามารถเป็นไปได้เมื่อโค้ชโจได้กลายเป็นอดีตกับสโมสรอย่างเต็มตัว ทำไมธีรศักดิ์โพอ้นถึงกลายเป็นเฮดโค้ชที่แฟนบอลสวาทแคทชื่นชมและหลงรัก แม้จะยังไม่มีความสำเร็จระดับโทฟี่และอยู่ในอันดับที่ต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นเราไปหาคำตอบกันครับ 1. passion ลูกหนังที่แฟนบอลรัก สิ่งแรกที่เป็นเหตุผลที่ทำให้แฟนบอลหลงรักเฮดโค้ชรายนี้เข้าเส้นก็คือ passion ลูกหนังของเขาที่แสดงออกมาให้เห็นด้วยความจริงใจจากใจจริงของลูกผู้ชายลูกหนังจากชลบุรีคนนี้ ภาพติดตาจากการถ่ายทอดสดที่เราได้เห็นบ่อยครั้งที่โค้ชโจจะวิ่งเข้าไปดีใจกับนักเตะและแฟนบอลอย่างบ้าระห่ำถึงอารมณ์เมื่อทีมได้ประตูโดยเฉพาะเกมในบ้าน รวมถึงความดุดันของโค้ชโจในช่วงท้ายเกมที่กำลังกดดันและบีบคั้นที่แสดงออกมาแม้จะดูแข็งกร้าวในบางทีแต่ก็ดับลงและอ่อนโยนทุกครั้งเมื่อเกมจบซึ่งแสดงให้เห็นว่านอกเหนือจากเรื่องฟุตบอลที่เต็มที่แล้วเมื่อเกมจบโค้ชโจก็มีสปิริตเสมอ 2. คืนความนักสู้เป็นภูธร ทุกคนทราบดีว่านครราชสีมามาด้า FC เป็นทีมที่มีสนามค่อนข้างใหญ่สามารถจุแฟนบอลได้เต็มแม็กซ์กว่า 20,000 คน แต่ในช่วงที่สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดที่มีการลดจำนวนผู้ชมในบ้านและบางช่วงห้ามแฟนบอลเข้าชมด้วยซ้ำ ก็ได้แต่ทำให้ผลงานในบ้านของสวาทแคทนั้น drop ลงอย่างเห็นได้ชัด นับตั้งแต่เดือนกันยาปี 2020 จนถึงพฤศจิกายนของปีเดียวกัน นครราชสีมามาด้า FC ไม่ชนะใครเลยในบ้าน 5 นัดติดต่อกัน เสมอ 2 นัดและแพ้ 3 นัด แต่หลังจากนั้นแม้จะยังคงจำกัดการเข้าชมแฟนบอลเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิดแต่โค้ชโจก็ใช้ความเป็นเฮดโค้ชที่เข้าใจความเป็นนักสู้ภูธรเป็นอย่างดีดึงศักยภาพของนักเตะยามเล่นในบ้านออกมาได้ จนทำให้นครราชสีมากลายเป็นทีมที่แกร่งในบ้านในท้ายที่สุดและสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ของสโมสรด้วยการชนะรวด 5 นัดติดต่อกันในบ้านชนิดที่เก็บคลีนชีทได้ทุกนัดเริ่มจากชนะโปลิศเทโล 4-0 ชนะระยอง FC 2-0 ชนะชลบุรี FC 2-0 ชนะราชบุรีมิตรผลและสุพรรณบุรี FC ในสกอร์เดียวกันที่ 1-0 หลังจากนั้นสวาทแคทก็แปรเปลี่ยนรังเหย้าเป็นนรกของทีมเยือนได้เลยเพราะมีช่วงเวลาที่พวกเขาไม่แพ้ใครมากกว่าครึ่งปีในบ้านตั้งแต่เดือนมีนาจนถึงเดือนตุลาของปี 2021 จำนวน 5 เกม โดยมีเกมที่ถล่มเมืองทอง 4-1 เป็นสุดยอดแห่งความประทับใจแฟนบอลอีกด้วย 3. รอบรองชนะเลิศฟุตบอลถ้วยที่เขาจะไม่ได้ลุ้นต่อ อีกหนึ่งผลงานที่โค้ชโจได้ฝากเอาไว้ก่อนแยกทางกับนครราชสีมามาด้า FC ในแบบที่ไม่บอกก็รู้ว่าจะมีเฮดโค้ชท่านไหนสามารถทำได้อีกหรือไม่ นั่นคือการพาโคราชผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศศึกช้าง FA คัพได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์หลังจากเคยผ่านเข้าสู่รอบรองมาแล้ว 2 ครั้งในปี 2009 และปี 2019 4. ให้โอกาสนักเตะไทย สิ่งหนึ่งที่น่าชื่นชมอย่างมากนับตั้งแต่โค้ชโจเข้ามาคุมทัพสวาทแคทนั่นคือการให้โอกาสนักเตะไทยและทำให้นักเตะไทยบางคนถึงกับมีชื่อติดทีมชาติชุดใหญ่รวมถึงชุดอายุไม่เกิน 23 ปีด้วย เริ่มจากผู้รักษาประตูอย่างธนชัยหนูราชที่มีชื่อติดทีมชาติไทยช่วงหนึ่ง ถัดมาแผงแบ็กโฟเริ่มจากแบ็กซ้ายประลองสาวันดีและแบ็กขวาเอกนัทคงเกตรวมถึง2เซนเตอร์แบ็กอย่างเฉลิมพงษ์เกิดแก้วและณัฐพงษ์สาริยา